สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นจะเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะพิมพ์ ID Line ตามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องทำ แล้วก็มีบางเรื่องที่รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับ บางเรื่องก็เจอกับกฎเกณฑ์หรือว่าขั้นตอนที่มากมายทำให้ปวดหัวหรือว่าทำให้วุ่นวายในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ บางทีคนเกิดวันอาทิตย์เอง ก็อยากที่จะข้ามขั้นตอนบางขั้นตอนไป อยากที่จะข้ามกฎเกณฑ์บางอย่างไป เพราะรู้สึกว่าในช่วงนี้เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์มากมายที่ต้องเจอหรือว่าเรื่องต่างๆมากมายที่ต้องทำจริงๆนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าการทำงานการทำสิ่งต่างๆ คนเกิดวันอาทิตย์จะรู้สึกเริ่มเบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆ โอกาสเดิมๆ และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน ไพ่เดอะวิวจะชี้เห็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน โอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน ความสำเร็จที่รอคอยกำลังจะมาถึงนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ไพ่เดอะวิวจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานนะครับใครที่รอคอยงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นหางานอยู่สมัครงานไว้มีเกณฑ์จะได้งานใครที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นจะเกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าจะมีความโชคดีเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับและความโชคดีนี้จะนำพาคนเกิดวันอาทิตย์ไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆไปสู่โอกาสใหม่ๆในเรื่องงานนะครับไปสู่การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนั่นเองนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์จึงเรียกได้ว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่ใครที่รู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่ารู้สึกท้อแท้กับเรื่องงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านและนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ขอให้กลับมามุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์กันบ้างว่า 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ 11 จนถึง 20 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีเข้ามาไม่ขาดสายนะครับมีเข้ามาไม่ขาดมือนะครับคนเกิดวันอาทิตย์มีเงินใช้ไม่ขาดมือการเงินคล่องตัวแต่จะเป็นลักษณะของการเงินที่เมื่อมีเข้ามาแล้วก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายจนหมดไปนะครับเก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายนนี้คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะนะครับบางคนมีรายจ่ายเยอะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหรือว่าเป็นหนี้นะครับ เป็นสินต่างๆอยู่นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินบางส่วนได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้อาจจะเหนื่อยสักหน่อยในเรื่องเงินอาจจะรู้สึกลำบากสักหน่อยในเรื่องเงินแต่การเงินมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าไพ่อัศวินแห่งคทากำลังจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ที่มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับการเงินจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีการเดินทางการพบปะผู้คนจะนำพามาซึ่งโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นพบเจอกับโอกาสใหม่ๆแล้วก็โอกาสเหล่านั้นล่ะครับจะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในดวงชะตาการเงินของคุณได้นะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจจะต้องดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรนะครับดวงโชคลาภไม่เด่นนักจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองการเงินที่มาจากการทำงานการเงินที่มาจากโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาซะมากกว่านะครับในเรื่องของโชคลาภนั้นการเงินยังไม่โดดเด่นในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้นะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีวินัยนะครับแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ เราจะมาดูกันต่อที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ 11 จนถึง 20 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องระมัดระวังครับไพ่เดอะมูนกำลังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียใจมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับคนเกิดวันอาทิตย์จะมีเรื่องให้ต้องทุกข์ใจจะเกิดความไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับจะมีเรื่องให้รู้สึกเหมือนกับว่าต้องอดทนนะครับต้องใช้เวลา ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ไปกับเรื่องของการคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์กำลังจะมาถึงจุดตัดนะครับมาถึงทางแยกที่ต้องตัดสินใจว่าจะคบต่อหรือจะยุติความสัมพันธ์นะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่จะนำพาไปสู่การเลิกลาหรือว่านำพาไปสู่การแยกจากได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักให้ดีนะครับระวังจะมีปัญหาความสัมพันธ์เกิดขึ้นและเมื่อปัญหาความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นแล้วจะนำพาคุณไปสู่การเลิกลาหรือนำพาไปสู่การแยกจากได้ต้องระวังนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้ถ้าเป็นคนโสดก็ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคิดจะรักใครชอบใครก็มักจะผิดหวังหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเสียใจนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 11 จนถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอเอาใจช่วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับให้รักอย่างมีสติแล้วก็ให้มีจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็งสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรักนะครับแต่เป็นในทุกๆเรื่องในทุกๆปัญหาที่คุณต้องเผชิญนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับใครที่ดูมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดวงชะตาความรักการเงินการงานนะครับส่วนใครที่นะครับอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ